จะมากินผลไม้ข้างทาง
อะไรนะ พูดช้าๆ มาเก็บอะไรนะคะ
ผลไม้ข้าง
ผลไม้ข้างทาง ผลไม้ข้างทางชื่ออะไร ลักษณะหน้าตานะคะ เป็นแบบนี้
เก็บได้เยอะมากเลย
<laughs> รสชาติเป็นยังไง
มันเปรี้ยวๆหวานๆ
เปรี้ยวๆหวานๆนะคะแถวภาคอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะ บักเล็บแมวใช่ปะ
ใช่แต่ภาคไทยเขาเรียกว่า
ไม่รู้
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
<laughs> เอาไปเก็บต่อแล้ว
กิน
อันนี้มีเยอะมากนะคะ อันนี้อยู่ที่สวนนะคะ เอาเก็บต่อ นี่ไง
โคตร
ไปเก็บ
หนาม
ก็นี่ไง นี่ไง
มันมีหนามอยู่เนาะ
นั่นแหละ เก็บเลย ป้าไม่มีมือเก็บแล้วเนี่ย
<laughs> นั่นหนูเป็นคนเก็บป้าเป็นคนถ่าย
โอเค จะล้นมือป้าแล้วด้วยแหละที่สำคัญ
ให้หนูถือช่วยไหม
เก็บใส่มือหนูก็ได้
ลา ฝากช่องด้วยช่องชื่ออะไรสายป่านเบล
<laughs>
ชื่อเพื่อนชื่อว่าเบลแต่ชื่อตัวเองว่าสายป่านแต่ ชื่อเขาว่าสายป่าน สายป่าน
อะไรสายป่านมีช่องเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
นี่ ป้าเพิ่งรู้เหรอ ก็บอกไปเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ ก็ป้าไม่รู้ว่าป้าไม่เคยดูไง
ไปคอมเมนต์ ไปพิมพ์ดูเลย
โอเค
ถ้าไม่เจอช่องหนูเดี๋ยวหนูจะ
ที่แอบอัดคลิปป้าวันนั้นใช่ไหม
ไม่อันนั้นหนูถ่ายเล่น
เอาลง TikTok
อันนั้นหนูถ่ายเล่น ไม่ใช่อะไรหรอกมันสนุก หนูเห็นในคนในแอป TikTok เขาทำหนูก็เลยทำตาม แต่หนูไม่ได้ถ่ายลงแอป TikTok เลยเพราะหนูไม่มี Wi-Fi
อ้าว แล้วเก็บได้อีกเป้า ต้นนี้หวาน ต้นอื่นน่ะเปรี้ยว
เอา ก็จะหนักเอา หนาปัด
เอาที่ไม่มีหนามดิ
มันก็มีหนาปักม่วงนะคะ
ว่าแล้วมันต้องพูดแบบนี้ พอยัง
แล้ว ให้จะได้นะ ลิ้นสุดท้ายสุดท้าย โอเค เสร็จแล้ว
สายป่วนใช่ไหม
สายป่าน
สายป่วน
ชื่อช่องสายป่านเบล
เอาไปฝากช่องสิเร็ว
ฝากช่อง
ไม่ก็ไปยืนตรงนู้นแล้วฝากช่องสิ ช่องหนู
ชื่อว่าสายป่านเบลด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย
<laughs> ไปดูไก่ต่อดีกว่า ไปเดินไปฟาร์มไก่เรา
เดี๋ยวจะพาทัวร์
ภูทรฟาร์ม
ท้องฟ้าสวยมากหันไปข้างหลัง
น่าเหรอ
นี่นะคะท้องฟ้าสวยมากอยู่ที่ละเอียดนะพี่
อ่ะไปดูฟาร์มไก่ต่อ
ไม่ต้องมานะเสื้อขาวคือใคร
<laughs> โน่นไปดูไก่ไปดูไก่ระวังไก่มันตกใจนะ
ไก่ ของเรา
ไก่อะไรไก่ไข่
นี่น้องไก่
อันนี้ฟาร์มอะไรคะ
ฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่ไก่อะไรคะ
ไก่ไข่
ไก่ไข่ ไข่หรือยัง
ยัง
ยังไม่ไข่เลย
แต่เจอฟองหนึ่งใช่มันเหมือนไข่นกกระทา
หมดกระสอบนี้ ถ้าไม่ไข่ต้มละ นี่นะคะ โอเค